สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย นอนดึกกันไหมคะ เมื่อคืนนี้แอดหวานก็ดู สิบ ตอนรวดเลยเนาะ เป็นตอนจบแล้วนะคะ ของดาราจักรรักรำนำใจของซีซั่นสอง แล้วก็ไม่มีเพิ่มแล้วนะคะ ซีซั่นสาม <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ที่เน็ตชาวจีนนะคะ ชาวเน็ตจีนเขาพูดว่าเออทำไมเรื่องนี้ถึงไม่เพิ่มตอนอีกนะคะ แล้วก็มีการ วิจารณ์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจากฝ่ายผลิตนะคะที่ดูแลในช่วงของซีซั่นสองนะคะ ก็จะมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะเดี๋ยว หวานเอาบทความนะคะมาจาก หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะคะ ก็พวกเราก็ฟังไปเพลินๆค่ะ ซึ่งบางจุดก็อาจจะตรงใจพวกเราก็ได้นะคะ ส่วนแอดหวานนั้นก็ดูจบประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะเมื่อคืนนี้ <laughs> เที่ยงคืนครึ่งก็ จริงๆไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ เพราะเคยดูเรื่องหมาป่าจอมราชันที่เขา on air วันเดียวนะคะ ของโยคูอ่ะ สี่สิบเก้า ตอนนะคะ ดูประมาณ สองวันครึ่งก็จบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็มันก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่หนักเท่ากับเรื่องนั้นเลยนะคะ <laughs> อันนี้ สิบ ตอนเรียกว่าชิวๆค่ะ หมาป่าจอมราชันตอนนั้น สี่สิบเก้า ตอนนะคะ เขา on วันเดียวเลยนะคะ ที่มีเสี่ยวจ้านกับหลี่ซินแสดงนะคะ เอ ส่วนพระเอกอู้แต่ละลืมอีกแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ แต่ว่าหน้าตานึกได้ค่ะอยู่ในหัวนะคะสำหรับ episode นี้เอ่อเดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่าคุยกันเนาะว่าอย่างอย่างเราซึ่งเป็นคนไทยนะคะ ดูแล้วมีความรู้สึกอย่างไร แต่เดี๋ยวเราฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ที่แอดวานเอามาเล่าให้ฟังค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ความนิยมแน่นอนว่าที่ประเทศจีนก็เหมือนกับที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ มันก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ เพราะว่านักแสดงทุกคนแสดงได้ดีมาก แล้วก็บทมีความแปลกแหวกแนว โดยเฉพาะบทของพระเอกที่ทั้งโหดแล้วก็ทั้งดี แล้วก็ทั้งหวาน คือมีทุกรสชาติเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นางเอกนั้นเจ้ารู้สึกก็ จริงๆรับประกันได้ในในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าโปรเจกต์เป็น S plus นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็คุณเฟยซึ่งเป็น director ก็อืมก็ไม่ได้ทำให้พวกเราผิดหวังนะคะ แต่ว่าบทละครสำหรับซีซั่นสองที่จบไปหวานบอกจริงว่าผิดหวังค่ะ <laughs> ผิดหวัง คือนอกจากที่คือจริงๆแล้วนะ หวานเคยพูดอยู่เสมอว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วในนิยายต้นฉบับนะเขาไม่ควรจะเปลี่ยนนะคะ แต่พอเขาเปลี่ยนแล้วด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ย มันทำให้ความสมเหตุสมผลแล้วก็เรื่องราวนะคะ มันก็กลายไปเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็เข้าใจค่ะ เข้าใจไม่เป็นไรดูได้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ความนิยมยังไม่ลดลงหรอก เพราะว่าก็น่าจะมีแค่คนประมาณ กลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะที่ยอมเสียเงินเพื่อซื้อ Express แล้วก็ดูจนจบไปก่อน แต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่านเลยนะคะที่ยังไม่ได้ดูกันก็ต้องรอนะคะ รอเหมือนกับว่าเขาออกอากาศมาเรื่อยๆตามผังเวลาปกตินั่นเองนะคะ ในตัวของซีรีส์เนี่ยมันก็จะมีทั้งบรรยากาศที่ที่เคร่งเครียดนะคะ สลับกับผ่อนคลาย แล้วก็เราก็จะได้เห็นความมีไหวพริบนะคะ แล้วก็คือตัวของพระเอกนางเอกไม่ค่อยตกอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบมากเท่าไหร่สำหรับพวกตัวโกง เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนดูนะคะ มีความผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าในตัวบทนะคะ โดยเฉพาะตัวบทของพระเอกก็จะทำให้คนมีความรู้สึกเครียดนั่นเองค่ะก็เรตติ้งนะคะ เรตติ้งในคืนที่จบเมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ อันนี้ยังไม่ใช่เรตติ้งเหมือนเหมือนกับเขาวัดกันเฉพาะ สิบ ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ได้วัดทั้งหมดเนาะ ก็เดี๋ยวเราคอยดูว่าเรตติ้งทั้งหมดมันจะเท่าไหร่ แต่ว่า International ประมาณ แปดจุดแปด นะคะ หรือไม่ก็ แปดจุดห้า เมื่อเช้ายังไม่ได้ดู แต่ว่าดูเมื่อวานนี้นะคะ ดูเมื่อวานนี้ประมาณ แปดจุดแปด ก็มีชาวเน็ตจีนนะคะ เขาก็ให้คือตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยอย่างเจ้าลู่ซือเนาะมีปัญหาเรื่องสีของผมนะคะ เพราะว่ามีคนเห็นนะคะ ว่าสีของผมของลู่ซือเนี่ยคือจะเอาวิกสีดำมาโปะทับกับกับตัวผมที่เป็นของน้องเขาจริงๆ ซึ่งผมน้องเขานะตอนนี้ใช้เป็นสีออกทองๆใช่ไหมคะ ทีนี้พอผมมันไปสะท้อนกับแสงเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีสีทองอยู่ด้านล่างซึ่งเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีสีดำนะคะ โปะอยู่ โอ้โห ตาดีกันจริงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วหวานไม่ได้สังเกตนะ เอาจริงๆ แต่ว่าชาวเน็ตจีนนะคะ เขาก็มีการเอาภาพมาแสดงไว้ ซึ่งในคลิปนี้หวานก็เอามาลงไว้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปก๊อปจากบทความนี้มานั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยละครจีน คอสตูมโบราณเนี่ยการทำสีนะคะ สีผมที่จะออกมาแบบนี้ออกมาผ่านหน้าจอให้มันเป็นทองขนาดนี้มันก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นแบบวัฒนธรรมในสมัยเก่า มันควรจะไม่ดำไปเลยก็เป็นเหมือนน้ำตาลเข้มๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งทางชาวเน็ตจีนก็ไม่คาดหวังว่าพวกเขาจะได้เห็นความไม่พร้อมของของฝ่ายผลิตนะคะ ที่ปล่อยงานออกมาขนาดนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ห้าสิบหก ตอนก็ไม่มีเพลงเปิดเรื่องเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะคะ เป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งเนาะเรียกได้ว่ากลุ่มหนึ่งละกัน เพราะบางกลุ่มอย่างอย่างหวานหวานก็ไม่ได้ถือตรงนั้นนะคะ เพราะบางทีก็ skip ไปเลยสำหรับคือ skip ไปเลยสำหรับไฟล์เพลงอ่ะไม่ฟังนะคะ ก็คือเลื่อนไปที่เริ่มต้นตอนเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังพูดถึงอีกว่าเออมันไม่สามารถจะเพิ่มตอนได้อีกก็เพราะว่ามีนักแสดงบางส่วนนะคะใช้เอ่อใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เป็น เอ ไอ อะค่ะมาโดยตลอดเลยตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนใบหน้าของผู้แสดงเนี่ยให้เป็นอีกท่านหนึ่งอะค่ะโดย ท่านที่เขาบอกว่าชัดเจนที่สุดก็คือท่านแม่ทัพว่านนั่นเองนะคะก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดของตระกูลเฉิงนั่นเองค่ะก็คือว่านหาว่านฮาวนะคะซึ่งเป็นเพื่อนเป็นเหมือนรุ่นพี่เป็นเหมือนเจ้านายของคุณพ่อนะคะเฉิงสื่อของเฉิงเซาชางนั่นเองค่ะซึ่งรายชื่อนักแสดงนะคะก็คือหน้าตาเนี่ยทุกคนเห็นแล้วก็จะรู้ว่าเขาคือคุณเหลินชิงอันค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะก็คือไม่มีรายชื่อนี้อยู่ในอยู่ในเรื่องอ่ะคือฝ่ายผลิตก็ไม่ได้ใส่รายชื่อนี้ไว้ในไว้ในเรื่องเลยนะคะก็คือไม่ได้กล่าวถึงว่าคุณเหลินชิงอันได้เข้ามาแสดงหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการมาเป็นดาราสมทบของเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะทั้งสองซีซั่นเลยอืมค่ะนี่ก็แล้วเขาก็มีการ ชี้มาด้วยนะคะว่าจุดที่บนใบหน้าที่เขาได้ทำการ เอ ไอ ออกมาเนาะใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการทำออกมาเนี่ยมันก็คือจุดไหนบ้างนะคะอันที่จริงแล้วนะคะเจ้าของบทบาทเดิมของแม่ทัพว่านเนี่ยก็คือนักแสดงท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณจิงโมซานแต่ว่าคุณจิงโมซานนั้นถูกแบนไปนะคะแต่ว่าการถ่ายทำเนี่ยคือมันเสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการ เอ ไอ นะคะเอาหน้าของคุณจิงโมซานออกค่ะแล้วก็เอาหน้าของคุณเหรินชิงอันนะคะเข้าไปแทนคือมันไม่มีทางอื่นแล้วคือจะมาถ่ายใหม่มันก็ไม่ได้นะคะก็เลยเลือกใช้ เอ ไอ แทนเพราะฉะนั้นบทของบทของแม่ทัพว่านก็เลยจะน้อยมากๆเลยสำหรับในเรื่องนะคะก็คือมีทั้งการตัดออกแล้วก็การใช้ เทคโนโลยีในฉากที่มันไม่สามารถจะตัดออกได้นั่นเองค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือเวลาในการออกอากาศของเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะเขาบอกว่าอัตราของการอัปเดตนะมันช้ามากเลยก็คือโอ้โห พวกเราคิดดูนะคะว่าอาทิตย์หนึ่งมีหกตอนเนาะแต่ก็ยังไม่จุใจไงมันมันไม่ชินนะคะสำหรับ <laughs> สำหรับชาวเน็ตจีนเขาอยากได้เหมือนกับเยอะๆหน่อยนะคะอย่างน้อยสี่วันหรือว่าห้าวันอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นแปดตอนถึงสิบตอนแต่อย่างไรก็ตามเขาก็เขาก็ติว่าเออมัน มันแบบว่าช้าอัปเดตได้ช้านะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็ตั้งแต่เริ่มแล้วก็สร้างความกังวลให้กับฝ่ายผลิตมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เรื่องของปัญหาของเครื่องแต่งกายค่ะที่มันดันไปคล้ายกับทางประเทศญี่ปุ่นนะคะจนมีข่าวลือว่าเกือบจะต้องออฟไลน์ไปเพราะว่ามีคำร้องเรียนจากชาวเน็ตเนี่ยไปถึงแบบกรมที่มันเป็นวัฒนธรรมของของหน่วยงานรัฐของจีนนะคะแต่ว่าก็โชคดีที่ทางทีมงานนะคะสามารถแก้ไข เหตุการณ์นี้ได้ทันเวลานะคะ ก็คือไปติดต่อกับทางโน้นก่อน แล้วก็ไปชี้แจงว่าไม่จริงนะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็เอาไปโชว์เนาะ เครื่องมา เอ่อ เครื่องแต่งกายในสมัยฮั่นที่เป็นที่เป็นแบบ เอ่อ แคว้นเจ้าในสมัยก่อนนะคะ ก็มีการเอาไปโชว์กัน เออ มันก็เป็นการแต่งตัวแบบนี้เนาะ ก็แล้วก็จีนกับญี่ปุ่นพื้นฐานของพื้นฐานของวัฒนธรรมมันก็มาจากที่ที่เดียวกันนะคะ ก็โชคดีที่เป็นความ active ของฝ่ายผลิตนะคะ ก็ทำให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ไม่ถูกออฟไลน์ไปสำหรับเรื่องนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรื่องราวของปัญหาของนักแสดงที่ที่บางคนไม่สามารถจะมาจะมาเผยแพร่ได้หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อะไรพวกนี้ก็แพงมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ ความความสมจริงนะคะของการแต่งกายเนี่ยก็มีน้องลู่ซือโดนมากที่สุด เพราะว่าพอดีผมน้องเขานะคะ ดันแบบว่าคือฝ่ายช่างผมเขาควรจะทำให้มันให้มันเนียนกว่านี้เนาะ <laughs> เอาจริงๆค่ะ มันทำให้คนอื่นน่ะคนที่แบบ ดูแบบแบบจ้องอยู่นะคะ ดูละครแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนเขาก็รักในความมีอะไรนะ เขาเรียกว่าสมัยก่อนของเขานะคะ เรียกในวัฒนธรรมจีนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย ความเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มองข้ามไปมันก็กลายมาเป็นปัญหาได้นะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ว่าเนื้อหาที่เขาพูดมาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในประเด็นอื่นๆค่ะ สำหรับวันนี้แอดหวานมีมาฝากประมาณสอง เอ่อ สาม สามประเด็นเลยนะคะ สำหรับความคิดเห็นของชาวเน็ตจีนที่มีต่อเรื่องนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเออของพวกเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วทุกท่านล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ เอาสำหรับคลิปนี้เราเอาสามประเด็นก่อนเนาะ เราเอาประเด็นที่ว่าเป็นเรื่องราวของสีผมของน้องเจ้าลู่ซือนะคะ แล้วก็เรื่องราวของเครื่องแต่งกาย แล้วก็เรื่องราวของเออแต่อย่าง เอ ไอ เราก็ไปวิจารณ์ไม่ได้หรอกเนาะ คือมันแพงจริงไง <laughs> มันแพงจริงแล้วก็ ถ้าเราต้องมาใช้กับนักแสดงที่เป็นเป็นนักแสดงสมทบเนาะ มันก็อาจจะมูลค่าของของการสิ่งที่ต้องจ่ายไปกับมูลค่าของสิ่งที่ได้รับกลับมาเขาก็คงคิดณจุดนี้แล้วนะคะ สำหรับทางค่ายเองแล้วก็ทางทีมผู้ผลิตเองนะคะหวานขอลาไปก่อนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ